โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ก่อตั้งเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2454 ตลอดระยะเวลา 113 ปี โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล ได้มุ่งมั่นกับการจัดการศึกษา อบรมนักเรียนให้มีความรู้ มีคุณธรรม ก้าวสู่ความเป็นเลิศ สู่ระดับนานาชาติ มีศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จ และเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาโรงเรียน และพัฒนาสังคม ประเทศชาติ จากรุ่นสู่รุ่น ปัจจุบัน โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล มีนักเรียนจำนวน 3,708 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 232 คน วิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีความรู้เทียบเคียงมาตรฐานสากล อัตลักษณ์ รักการอ่าน วิชาการเป็นเลิศ เอกลักษณ์ เป็นโรงเรียนส่งเสริมนิสัยการรักการอ่าน มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ สีประจำโรงเรียน ขาว แดง โดยมีผู้นำองค์กรที่จะพัฒนาโรงเรียนสู่ความสำเร็จ นำโดยว่าที่ร้อยตรีดร.สุกิจศรีพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ นายอังกูลจันทวงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป และฝ่ายบริหารงานบุคคล นายภัสกรทวีกิติเกษม รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและงบประมาณ ดร.ฐปณี นารี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ นายเกรียง ฐานวิเศษ รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน การบริหารมุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากรให้เป็นครูมืออาชีพ จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในด้านการจัดการศึกษา และหล่อหลอมให้นักเรียนมีความเป็นเลิศในทุกๆด้านอย่างยั่งยืน ให้ความสำคัญด้านมาตรฐาน ด้านอาคารสถานที่ บรรยากาศ สิ่งแวดล้อม ให้เกิดความปลอดภัย จัดหาสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน เน้นให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน โรงเรียนมีหลักสูตรเพื่อพัฒนายกระดับนักเรียนอย่างหลากหลาย ทั้งหลักสูตรห้องเรียนปกติ และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ เพื่อรองรับศักยภาพของนักเรียนในทุกๆด้านมาอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จของโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล ภายใต้การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ OBEC QA และขับเคลื่อนด้วยค่านิยม สกลราชโมเดล โดยยึดหลักร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมสร้างสรรค์งานอย่างเป็นระบบ สร้างความเป็นหนึ่งเดียว มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ จนก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร นอกจากนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล สมาคมนักเรียนเก่า โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล องค์กรและหน่วยงานต่างๆ ภายนอกโรงเรียน ส่งผลถึงความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนดังนี้ โรงเรียนได้รับรางวัล IQA Awards ซึ่งเป็นรางวัลที่แสดงถึงกลไกการบริหารจัดการตามมาตรฐานการประกันคุณภาพของสถานศึกษา 3 ปี คือปีการศึกษา 2561 2562 และ 2564 ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล ได้รับเกียรติบัตรวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน รางวัลที่ครูได้รับ รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช 2566 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง OBEC Awards จำนวน 3 รางวัล และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดสื่อการสอนประชาธิปไตย รางวัลที่นักเรียนได้รับ เป็นตัวแทนประเทศไทยได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขัน AI Robot Education ณ เมืองอินชอน สาธารณรัฐเกาหลี รางวัลชนะเลิศการตอบปัญหาวิชาการทางรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รางวัลชนะเลิศการแต่งคำประพันธ์ โครงการรักภาษาไทย รางวัลชนะเลิศการตอบปัญหาวิชาการภาษาไทย จากกระทรวงวัฒนธรรม และสำนักงานราชบัณฑิตยสภา รางวัลชนะเลิศ โครงการห้องเรียนพิเศษ EP MEP รางวัลในระดับชาติ โครงการวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษ SMTE และรางวัลในระดับนานาชาติ โครงการห้องเรียนพิเศษ CS ในปีการศึกษา 2566 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล มีสถิติผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา TCAS รอบ 1 Portfolio จำนวนทั้งสิ้น 229 คน โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล จะยังคงรักษามาตรฐานคุณภาพของการเป็นโรงเรียนต้นแบบที่จะหล่อหลอมนักเรียนให้เป็นผลผลิตที่มีคุณภาพสู่สังคม นำมาซึ่งความภาคภูมิใจตลอดไป